คราวนี้เข้ามาเรื่องของฮวงจุ้ยให้ดูตัวอย่างฮวงจุ้ย นะเขาดูกันยังไงฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าระดับแมกโครก็คือระดับโลกระดับประเทศเนี่ยเราก็จะดู พวกกระแสทิศทางของภูเขาว่าทิวเขาเนี่ยไหลไปทางไหนนะครับทิวเขาเนี่ยมันเลื้อยไปทางไหน โลกเราเอาถ้าดูทวีปเอเชียง่ายๆเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่า ช่วงที่สูงที่สุดเลยเนี่ยครับ นะก็จะอยู่ตรงแถวๆนี้ถูกไหมฮะ แถวทิเบตนะครับแถวทิเบต แถวภูเขาหิมาลัย นะ คนจีนเนี่ย เขาเรียกภูเขาย่านนี้เนี่ยนะหลังคาโลกย่านนี้เขาเรียกว่าภูเขาคุนลุ้นเคยดูหนังจีนไหม นะเทือกเขาคุนลุ้นนะที่ ภูเขาเนี่ย นะ มาจากไหนมันก็มาจากการที่ใต้โลกพลังตรงนั้นมันเยอะมันเลยระเบิดปึ้งดันขึ้นมาเป็นยอดเขาสูงๆนะครับแล้วก็กระแสลาวากระแสพลังงานเนี่ยไหลไปทางทิศทางไหนมันก็จะเกิดเป็นทิวไหลไปทางนั้นเราลองสังเกตดูงานนี้เนี่ยมันก็จะเลื้อยลงมาเห็นไหม จริงๆแล้วมันเลื้อยออกไป5เส้นนะเส้นหนึ่งไปฮ่องกงเส้นหนึ่งไปทางเมืองจีนเส้นหนึ่งมันออกไปทางอินเดียนะเส้นหนึ่งลงมาทางข้างล่างเนี้ยนะมีหลายเส้นแต่เส้นที่จะให้ดูหลักๆที่มาเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือเส้นเมื่อกี้นี้นะครับ นะ จุดที่พลังไปรวมกันเยอะสุดเนี่ยนะตรงปลายสุดเนี่ยก็คือสิงคโปร์ตรงที่วงกลมเอาไว้เห็นไหมมันเป็นติ่งนิดเดียวเองนะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังฮวงจุ้ยประเทศสิงคโปร์เขาจัดกันยังไงนะครับ ส่วนฮวงจุ้ยกรุงเทพเนี่ย นะจากกระแสของภูเขาเลื้อยลงมานะครับ ทุกครั้งมีภูเขาเวลาฝนตกมันก็จะต้องมีน้ำไหล น้ำเนี่ยมันก็จะรวมกันตรงจุดที่ต่ำที่สุดแล้วก็ไหลเป็นสายกลายเป็นแม่น้ำนะครับเส้นทางน้ำเนี่ย เราก็จะพิจารณาเป็นกระแสพลังงานอีกชนิดหนึ่งเหมือนกันนะ ถ้าน้ำไหลไปทางไหนพลังงานก็จะไหลไปทางนั้นถูกไหมสังเกตดูเราใบไม้โยนลงไปในน้ำนะถ้า น้ำไหลไปทางไหนใบไม้ก็ลอยตามไปด้วยแปลว่ามีพลังงานดันมันไปถูกไหมเราเรียนวิทยาศาสตร์มาตั้งแต่เด็กนะครับ ประเทศไทยเนี่ยโครงสร้างแม่น้ำเนี่ย นะครับไหลมาจาก4ทิศทาง ปิงวังยมน่านมารวมกันที่ไหนครับ นครสวรรค์ใช่ไหมปากน้ำโพชื่อเขาว่าปากน้ำโพใช่ไหมเป็นปากน้ำที่แม่น้ำมารวมกัน นะครับปิงวังยมน่านมี4สายจากภูเขาหลายๆลูกเนี่ยนะแม่น้ำไหลมารวมกัน นะครับ เราประเทศเราเนี่ยลองสังเกตดูนะจะมีประวัติศาสตร์ก็คือมี4ราชวงศ์ที่ครองเมือง นะเพราะพลังเป็นเช่นใดคนเป็นเช่นนั้นสถานที่เนี่ยเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของมนุษย์กำหนดพฤติกรรมของมนุษย์นะ ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยกระแสพลังหลัก4สายปิงวังยมน่านเนี่ยก็ บอกให้รู้ว่ารากเหง้าของความเป็นไทยเนี่ยมันมาจาก4เมืองหลวง4ราชวงศ์ที่ครองนะครับจากสุโขทัยมาอยุธยาธนบุรีแล้วเป็นรัตนโกสินทร์นะแล้วมาถึงปุ๊บมันตวัดโค้งทีหนึ่งสังเกตไหม มาล็อกรวมกันเป็นถุงเป็นท้องล็อกพลังเอาไว้ นะที่กรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครจึงเป็นสุดยอดของชัยภูมิฮวงจุ้ยนะครับนะ ปิงวังยมน่านมารวมกันนะครับแล้วก็ไหลมาแล้วก็ล็อกกระแสนะครับ ฉะนั้น ฝั่งด้านในกรุงเทพนะครับฝั่งพระนครเนี่ยอยู่ในถุง ก็คือเป็นจุดที่รับพลังหรือเก็บพลังนะได้เต็มที่ นะครับเราเรียกเป็นฝั่งนาย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งธน พลังเนี่ยมันไหลลงมาแล้วไม่รวมไม่เก็บลองสังเกตไหมไหลแล้วลงมาหายหมดเราเรียกเป็นฝั่งบ่าว นะ ฉะนั้นถ้าใครอยากจะเป็นใหญ่ อยากเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ ห้ามตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ฝั่งธนเด็ดขาด นะโอกาสที่จะเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยไม่ได้ นะครับ
แล้วแบงก์กสิกร
กสิกรเป็นเบอร์หนึ่งไหมครับ
แต่เขาอยู่ตรงโค้งนั้นเลยไม่ใช่เหรอ
โอเค อันไหนเกี่ยวกับที่อื่นนะถามนอกรอบ นะครับ จุดที่ดีที่สุดเนี่ยก็คือจุดด้านในของท้องของโค้งนะครับ นะด้านในของโค้งนะอย่างจุดที่เราชี้จุดที่หนึ่งเนี่ยก็คือวัดพระแก้ว นะครับประเทศไทยเราเนี่ย นะ พระมหากษัตริย์เราท่านมีภูมิปัญญาในการเลือกสถานที่นะครับเลือกฮวงจุ้ยที่ดีนะครับ ท่านเลือกมุมเนี้ยนะใช้เป็นสถานที่ตั้งพระราชวัง นะ จึงทำให้ ประเทศเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจนถึงรัชกาลที่5พอถึงรัชกาลที่6 7 8เนี่ยไม่ได้พักอยู่ที่นี่แล้วไม่ได้พำนักที่นี่แล้วนะย้าย ไปตั้งวังอยู่ข้างนอกนะครับ นะระบบกษัตริย์จึงค่อยๆเปลี่ยนแปลงนะ นี่คือ ชัยภูมิของพระบรมมหาราชวังนะครับสังเกตนะเวลาที่น้ำไหลโค้งโอบเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ด้านที่อยู่ด้านในโค้ง ตะกอนดินมันจะมาสะสมทำให้ที่ดินงอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน นะในทางฮวงจุ้ยจึงเรียกเป็นฝั่งที่เป็นมงคลนั่นเองนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ย จะถูกน้ำเซาะทุกวันที่ดินหายไปเรื่อยๆใครไปซื้อที่ดินนอกโค้งเนี่ยนะครับถ้าอยู่ริมน้ำเนี่ยนะปีนี้ซื้อ10ไร่ปีหน้าก็จะเหลือ9ไร่ครึ่งปีต่อไปอาจจะเหลือ8ไร่มันค่อยๆลดลงทุกปีนะเพราะโดนน้ำเซาะหายตลอดนะครับนะฝั่งที่อยู่นอกโค้งเนี่ยเป็นฝั่งที่ไม่ค่อยเป็นมงคลนักนะครับในทางฮวงจุ้ยนะ เช่นเดียวกันไอเดียเนี้ยเรามาใช้ในการเลือกสถานที่นะครับถ้าวันหลังจะสร้างครอบครัวจะซื้อบ้านนะครับเวลาซื้อบ้านในหมู่บ้านถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเลือกที่อยู่ด้านในของโค้งโอบนะก็จะเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนนะฮะแต่ทำเลแบบนี้จะหมดอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าคนที่เขาไปซื้อบ้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพาซินแสไปช่วยเลือกอยู่แล้ว นะครับนั้นบ้านเปิดปุ๊บเขาจองก่อนเลยนะครับ นะถ้าคุณอยากได้ก็คือต้องเล็งไว้แต่ไกลเลยนะเปิดโครงการปุ๊บรีบไปจอง จุดที่ดีก็คือต้องอยู่เริ่มต้นของโค้งกับกึ่งกลางโค้งอย่างเช่น A กับ B เนี่ยดี แต่ถ้า C เรียกว่าหลังโค้งไปแล้วคือไม่ดี นะครับหลังโค้งเนี่ยไม่ดีนะครับพลังงานเนี่ยไหลมาตามการวิ่งของรถเช่นเดียวกันเวลารถแต่ละคันวิ่งเนี่ย มันจะดันลมเคลื่อนไปข้างหน้าลมก็คือห่วงพลังงานนะครับ นะถ้าเราอยู่ตรง A กับ B เนี่ยเราจะเห็นรถวิ่งมาแต่ไกล นะเห็นโล่งเห็นไกลนะครับพลังงานเนี่ยเข้ามาหาเราได้มากแต่ถ้าเราไปอยู่ตรง C นะครับเราจะอยู่หลังโค้งนะเห็นพลังงานมาน้อยเหมือนกับเปิดร้านถ้าไปเปิดร้านอยู่หลังโค้ง รถวิ่งมามองไม่เห็นร้านเราถูกไหมครับคิดไอเดียแบบนี้ง่ายๆสอดคล้องกับหลัก marketing นะครับต้องเลือกทำเลที่มันโดดเด่นเห็นมาแต่ไกลถูกไหม เข้ามาดูกรุงเทพใหม่ทีนึงเนี่ย ท้องของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะเป็นรูปเหมือนกับกระเพาะหมูเห็นไหมครับนะแล้วก็โค้งตวัดกลับทีนึงตรงบางกระเจ้าเห็นไหมดำๆเนี่ยเป็นบางกระเจ้านะครับ ที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะ เก็บไว้เป็นปอดของกรุงเทพนะ ตรงนี้เรียกตำแหน่งท้องมังกรก็คือตั้งแต่สีลมสาทรพระราม3แถวแถวย่านเนี้ยนะครับเป็นตำแหน่งท้องมังกรนะครับเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งมากสุด นะ แต่น่าเสียดายนะครับ การที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยไปเจาะท้องมังกรมังกรท้องแตก นะตรงที่ชี้ให้เห็นเห็นไหมครับตรงเนี้ย สะพาน ตัวหนึ่งนะครับ คือสะพานที่เขาตัดใหม่ นะตัดไปทางสำโรงรู้ไหมครับสะพานอะไร วงแหวนอุตสาหกรรมอันนั้นนะครับข้างใต้สะพานนะครับ นะมีการเจาะคลองคลองหนึ่งลองดูดีๆนะเห็นชัดๆไหม ตำแหน่งถุงรั่วตรงนี้นะครับใต้สะพานก็คือมีเจาะคลองคลองหนึ่ง เพื่อให้น้ำเนี่ยไหลลัดออกไม่ต้องไปวิ่งอ้อม18กิโลนะคือต้องการที่จะป้องกันน้ำท่วมนั่นเองแต่ดันไปเจาะตรงท้องมังกรพอดีนะครับก็เลยทำให้พลังมันรั่วไหลออกนะครับ ปีที่เจาะเปิดปีแรกก็คือปี38 39นะเจาะเสร็จปี40ก็เศรษฐกิจ ตกเลยวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเกิดที่ประเทศไทยประเทศแรกความมั่งคั่งที่สะสมมาตลอดนะโดนจอร์จโซรอสกับต่างชาติมาเก็งกำไรเอาความมั่งคั่งทั้งประเทศหายไปหมด นะครับ นะ จริงๆแล้วถ้าจะต้องการ ป้องกันน้ำท่วมเนี่ยเขื่อนตัวนี้ต้องปิดไว้ตลอดเวลานะครับเฉพาะเวลาฝนตกน้ำท่วมจริงๆค่อยเปิดนะไม่ใช่เปิดตลอดเวลาเหมือนปัจจุบันนะปัจจุบันเนี่ย เปิดตลอดเพื่อปั่นน้ำเอาปั่นกระแสไฟฟ้าด้วยนะครับนะ จงเรียนวิชาเพื่อเป็นนายของโชคชะตา